สวัสดีครับ น้องโปรแกรมสวัสดีท่านผู้ชมหรือยังคะลูกสวัสดีค่ะวันนี้ น้องโปรแกรมจะมาทำอะไรให้ป๊าป๋าแดกคะ
ทำผลไม้ที่หนูสั่งมาให้ป๊าป๊า
อ๋ออยากให้ป๊าป๋าได้แดกนะ
ค่ะ
ว่าจะอร่อยหรือเปล่าใช่ไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอจริงหรือเปล่า
ใช่
ป๊าป๋าตอนนี้ป๊าป๋ารีวิวอาหารอยู่นะโปรแกรมทำเป็นเปล่า
ทำเป็นค่ะ
ทำเป็นนะ
ทำเป็น
มีเมนูอะไรมาบ้างมาให้ป๊าป๋าชิมดิ
มีเนื้อมีไอศครีมแล้วก็มีพิซซ่าแล้วก็มีผลไม้แล้วก็มีปลา
เหรอ โอ้โหเอาไหนหยิบมาทีละอย่างสิเดี๋ยวป๊าป๋าชิมเองว่าอร่อยเปล่า โอ้โห ใส่จานมาด้วยอันนี้คืออะไรคะ
พิซซ่า
พิซซ่า ว้าวว้าว หิวเลยค่ะ น่ากินไหมคะ อันนี้น่ากินไหม ป๊าป๊าขอกินก่อนนะท่านผู้ชมมากินด้วยกันไหมคะฝีมือของน้องโปรแกรมเองค่ะ ว้าวว้าว โอ้ยอร่อยอ่ะ
ใครอยากกินก็ไปทำเองนะคะ
อ๋ออย่างนั้นนะคะ ชิ้นหนึ่งหมดไปแล้วค่ะขอกินชิ้นที่สองต่อเลยนะ ว้าวอร่อยกันน้องโปรแกรมว้า
เอาพิซซ่ามาให้ดีๆ
วอ้าวว้าว อิ่มจังเลยอ่ะ โปรแกรมมีอะไรให้ป๊าป๊ากินอีกคะ
มันมี เต็มเพียบเลยจ้ะ
ยังเพียบเลยเหรอมีอะไรบ้างไหนบอกเมนูให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
มีผลไม้แล้วก็มีไอศครีมแล้วก็มีพิซซ่าแล้วก็มีเนื้อแล้วก็มีปลา
โอ้โห อ่ะไหนลองเอามาให้เอาอะไรมาให้ป๊าป๋าชิมอีก
แต่เนื้อมันสุกแล้ว
ว้าวอันนี้คือเนื้ออะไรคะ
คือเนื้อสีเหลือง
เนื้อสีเหลืองเหรอ
ใช่มันพังแล้ว
มันพังแล้วเหรอ
ใช่พี่กายดึงออกมา
โอ้โห อันนี้บอกท่านผู้ชมเลยอันนี้คือเมนูอะไร
คือเมนูสีเหลือง
เมนูสีเหลืองมันคือสเต็กหรือเปล่าคะ
คือ
สเต็กนะ
สเต็กหมู
ว้าว ว้าวว้าวมากๆป๋าหิวแล้วนะป๋ากินแล้วนะ ป๋ากินแล้ว
จากหน้านี้ค่ะ
จับด้านนี้นะ
ใช่
ป๋ายกชิ้นกินเลยนะคะ
หยุดก่อน
ทำไมคะ
อย่าไป เอาช้อนก่อนอย่าเพิ่งกินนะ
ไม่ต้องใช้ช้อนค่ะป๊าป๊าไม่อยากกินช้อนเพราะตอนนี้ป๊าป๊าแดกโดยใช้มือค่ะ
ไม่ได้อะมันเปื้อน
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่
อ๋อต้องใช้ช้อนเหรอ อุ้ยช้อนยากูจะเปื้อนเอานะ
เอาช้อนฉี่ขาปลอมก็ได้
อ๋อมีด้วยเหรอคะเอามาค่ะ
ใช่ ค่ะ
ว้าวให้ป๊าป๊าจิ้มเลยนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ต้องทำยังไง
กินแบบนี้
อ๋อโอเคค่ะ ว้าวอร่อยอ่ะ
กลับมาจ้ะ
อร่อยสิโอ้ฝีมือน้องโปรแกรมทำอร่อยจังเลยค่ะ โอ้อร่อยค่ะ หมดแล้วเอาเก็บค่ะ
ยังไม่บดจ้ะ
ยังไม่หมดอีกนะเอางั้นขอผลไม้หน่อยนะ
จ้ะ
มามีอะไรอีกคะ
เอามาจ้ะ
แล้วแต่พี่โปรแกรมจะให้ป๊าป๊าแล้วกันค่ะ ว้าวนี่คืออะไรคะ
ปลา
ปลาเผาเกลือเหรอคะ
ใช่ไม่ใช่ปลาเผาเกลือปลาดุก
ปลาดุกนะโอเคปลามันมีโภชนาการอะไรบ้างคะ มีโอเมก้าใช่ไหม
ใช่
ว้าวกินแล้วทำไง
แข็งแรง
โอ้โหกินแล้วอย่างนี้ได้เปล่า กินแล้วปิ้งได้ไหม
ได้ ปลามาฉับฟาดว่ายน้ำ
อ่ะป๊าป๊ากินแล้วนะ
หยุด ปลาดูใสดิ
ว้าวอ๋อต้องใช้ช้อนด้วยเหรอครับ
ใช่ ปลาดูที่หนูใส
เฮ้ยอะไรวะพี่ป้องตีนเป็ดมา
กินเป็ดมา
อ๋อ
กินเป็ด
อร่อยค่ะเอาเก็บค่ะ
ป้าจะเอาคลิปมาทำอะไรอ่ะ
ก็ป๊าป๊ากำลังช่วยน้องโปรแกรมรีวิวอาหารค่ะ พี่ป้องมาชิมมาชิมตรงนี้มายืนชิมเปล่า
มา อะไรดีจ๊ะ
อะไรอีกก็ได้ค่ะ
เอา
โอ้หิวไอติมอ่ะ โอ้ยหก
อะไร
โอ้ย โอเคค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ยขอบคุณค่ะหรือยัง
เจ๊ไปไหนอ่ะ
เอาวางก่อนนะคะ อุ้ยเย็นนะเนาะพ่อแกมันเย็นมากเลยค่ะ
น่ากินอ่ะ
เอาหมดแล้วค่ะเก็บด้วย
ไม่ได้จ้ะต้องเอาช้อนมากิน
อ๋อต้องใช้ช้อนด้วยนะคะ โอ้หมดแล้วค่ะอร่อยจังเลย เอ้ย
เอ้ย อีกอะ
ค่ะ
อะไรอีกจ๊ะ
อ่ะขอผลไม้หน่อยละกัน อยากกินผลไม้ ว้าว มีอะไรบ้างไหนมาบอก ท่านผู้ชมหน่อยเลยว่ามีผลไม้อะไรบ้าง
มีแชมพูแล้วก็มีสับปะรด
เหรอโปรแกรมชิมหรือยังมันหวานหรือเปล่า
หวาน
หวานนะคะ
อร่อย
อร่อยแล้วแชมพูล่ะคะ
อร่อย
อร่อยเหมือนกันนะ
อร่อยทั้งคู่
แล้ว โอ้โหแล้วป๊าป๊ากินได้หรือยัง ป๊าป๊ากินพร้อมกันสองลูกเลยนะ
ไม่ได้
ได้สิป๊าคำใหญ่ป๊าอ้าวปากกว้างไง อร่อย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 อ่ะ
แต่สับปะรดมันเปรี้ยวหวาน
โอเคอิ่มแล้วค่ะ
จะไม่ปอดจ้า
มีอะไรอีกคะ
มีพิซซ่า
มีพิซซ่า เฮ้ยพิซซ่าป๊าป๊ากินไปแล้วนี่
ยังไม่นี่
อ๋อมีอีกเหรอคะมา โอเค อ๋อ ป๊าป๊ากินแล้วนะ
ย่า
ว้ายอิ่มเลยมื้อนี้ อิ่มแล้วค่ะ พอแล้วนะวันนี้รีวิวอาหารเท่านี้นะโอเคเพราะป๊าป๊าอิ่มแล้วน้องโปรแกรมก็อิ่มยัง
ยัง
ยังเหรอ
ไม่ได้กิน
อ่ะงั้นป๊าป๊าอิ่มแล้วเดี๋ยวขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะ ยังไม่จบอีกเหรอโอเคค่ะงั้นรีวิวอะไรอีกดีคะ
ไม่หนูอยาก
อยากกินเองเหรอให้ป๊าป๊าเป็นคนส่งอาหารให้น้องโปรแกรมไหมโอเคงั้นน้องโปรแกรมมาอยู่ตรงนี้นะมานั่งค่ะ นั่งดีๆนะโอเค ฮึบ มาลูกมา เอาวันนี้น้องโปรแกรมจะกินอะไรครับ
กินแชมพูผลไม้
กินชมพู่นะผลไม้นะ มา
ป๊าป๊าใครบอกให้เอาขนมปังมา
นี่ไง
ป๊าป๊าใครบอกให้เอาขนมปังมา
ครับ โอเค
ไปเก็บเลยใครเอามา
เปล่าฝากพี่หญิงซื้อมา
แม่หญิง แม่หญิงแม่หญิงเหรอ เจอก็ไปเก็บเองดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป๊าป๊าไปเก็บเองนะ เอาวางก่อน
ป๊าป๊า
เอาได้
ว่าเป็นช่างเหรออ่ะ
อ่ะพี่ชามา
ว่างบัดแวว
เอาเหรอ
หนูปอดหวังเนี่ย
อ่ะพี่ป้องมารีวิวอาหารหน่อย
ไม
เดี๋ยวป๊าดูก่อน
่ อยากกินแล้วหิว
อืม
หิวแล้ว
หิวอะไรครับ หิวผลไม้นะมาชิมหน่อยเอา
อ้าว
กินให้ท่านผู้ชมดูด้วยสิอร่อยเปล่าอ่ะกินให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
อร่อยจังเลย
โอเคอิ่มแล้วเก็บนะ โอเค จะกินไม่เป็นไรวางตรงนี้ก่อนกินอะไรอีกคะ
กินเนื้อ
กินเนื้อนะ
กินเนื้อสแตงหมูกรอบ
โอเคเอา กินให้ท่านผู้ชมดูด้วยค่ะ
อ่ะ
อร่อยไหม
อ่ะ
เอ้ยว่ากินแล้วบอกพอลูกพอว้าวมาอิ่มแล้วเก็บค่ะ
เนื้อมันจะเป็นก้านใหญ่แต่เนื้อมันกลับได้
โอเค โอเคค่ะ
นี่มันกลับไปแบบนี้
โอเค
ก็แบบนี้
โอเคค่ะมา เก็บแล้วนะ
อ่ะ
กินอะไรดี
ว้าว
กินไอติมให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะน้องโปรแกรม
ว้าว ว้าว
น้องโปรแกรมแดกไอติมให้ท่านผู้ชมหน่อย
ว้าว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 
อ้าว
ว้าว
แดกให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะว่าอร่อยเปล่า อร่อยไหมคะ อร่อยไหม เออ ค่ะ
อ้าว
อร่อยไหม เพื่อนนะ
ป้าบ้านหนูเอามาแต่มันสะอาดแล้ว
โอ้ยสกปรกอยู่ค่ะ
มันสะอาด
วางอิ่มแล้วนะคะ มาคลิปนี้นานเกินแล้วนะคะมาหยุดพอรีวิวเท่านี้ก่อนไหม ไม่ยังไม่พออีกเหรอ โอเคค่ะ มา งั้นรีวิวอีกอย่างหนึ่งพอแล้วนะ
ไม่
รีวิวอะไรต่อคะ
อยากเอา ว้าว ว้าวว้าวว้าว
รีวิวให้ท่านผู้ชมดูพอหรือยัง ไปชูใกล้ๆหน่อยสิว่าอร่อยหรือเปล่า
อร่อย
อร่อยไหม
อ่ำ อ่ะ
ไปพอมาเก็บ อุ้ย <laughs> มีอะไรจะกินให้ท่านผู้ชมดูอีกคะ ให้กินอีกชิ้นนึงอ้าวกินไปให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะรีวิวก่อน
ว้าว
ให้ท่านผู้ชมดูก่อนค่ะ
น้ำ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 
เฮ้ย พอมันสกปรกอยู่ลูก อ้ำเก็บก่อนนะท่านผู้ชมน้องโปรแกรมกินอิ่มแล้วเอาเดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวน้องโปรแกรมจะรีวิวอาหารชนิดใดอีกคอยติดตามชมคลิปต่อไปนะน้องโปรแกรมฝากท่านผู้ชมฝาก subscribe หน่อยค่ะ ทำยังไงดีเอาฝากท่านผู้ชมหน่อยสิ น้องโปรแกรม ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะคะเอาพูดหน่อยสิคะ เอาน้องโปรแกรมลองพูดใส่กล้องหน่อยสิพูดได้เปล่า
กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะบ๊ายบาย